พีเคหนุ่มฮอตวัย ห้าสิบ เผยเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย ช่วงนี้ดีเจพีเคไม่ว่าจะขยับทำอะไรหลายคนก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษ ล่าสุดเจ้าตัวไปออกรายการจุดเปลี่ยนสายแข็ง เปิดใจเล่าเส้นทางชีวิตกว่าจะมีวันนี้พร้อมเล่าอดีตฝังใจ ถูกแฟนคนแรกบอกเลิกจนทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป สมัยก่อนผมจำภาพตอนที่แฟนคนแรกบอก say goodbye ตอนไปขึ้นรถสปอร์ต ความเสียใจครั้งนั้นจึงกลายมาเป็นปมในใจและผมคิดเสมอว่าวันหนึ่ง ตัวเองจะทำงานเก็บเงินมาซื้อรถแบบนั้นให้ได้ พอได้ซื้อรถสปอร์ตคันแรกของตัวเอง ตอนนั้นก็รู้สึกหลงเสน่ห์มันเลยช่วงนี้ดีเจพิธีกรดัง พีเคไม่ว่าจะขยับทำอะไรหลายคนก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษ ล่าสุดเจ้าตัวไปออกรายการ สมัยผม ตอนนั้นรู้สึกหลงเสน่ห์โดยนายแพทย์สัญชัยวิโรจน์แสงทองศัลยแพทย์ ระบบทางเดินปัสสาวะ ให้ความรู้เรื่องนี้ว่าสาเหตุการเกิดภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศมีอยู่สองปัจจัยหลักๆใหญ่ๆ คือสภาวะของร่างกายที่เริ่มเสื่อมถอยลงไปตามเวลา และโรคประจำตัวหรือสภาวะของร่างกายในแต่ละคน สังเกตว่าภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศผู้ชายบางคนจะเริ่มมีอาการตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไป โดยมักจะเริ่มรู้สึกว่าใช้งานได้ไม่เต็มที่ เช่น เวลาพยายามทำกิจกรรมทางเพศแต่ไม่มีไม่ได้หรือมีแล้วแต่ไม่เหมือนเดิม นี่ถือเป็นสัญญาณเริ่มต้น แต่ส่วนมากมักจะเกิดกับเพศชายที่มีอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่า ภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไม่ได้เกี่ยวข้องกับความบ่อยของการมีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้งานมากไม่จำเป็นต้องมีปัญหาสุขภาพทางเพศหรือเกิดขึ้นเร็วกว่าคนอื่นในทางกลับกันมีผลการศึกษาออกมาด้วยซ้ำว่าการมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอ สามารถลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วย